บายดี บายดี อยู่ดีมีแฮง ยามมื้อแลง ตับตับ สวัสดีพี่น้องที่รัก เอฟซี ทุกท่าน ผู้รับชมรับฟังช่องยูทูบยายบี้เลิฟ เห็นอันฟันเป็นขลอแขลอยู่นี่เป็นยาสมุนไพรดีๆ นะครับ เป็นยาสมุนไพร ดื่มเช้าเย็นแทนน้ำชา กินแล้วบ่เมื่อย เฮ็ดให้มีกำลังมังชา กินแล้วบ่เหนื่อย บ่เหน็ดเมื่อย บ่อ่อนเพลีย บ่ล้า กินแล้วเฮ็ดให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า เป็นสมุนไพรล้วนๆ นะครับ กินแล้วบ่ทำลายสุขภาพ มีแต่สุขภาพที่แข็งแรงไปหน้า ตากแห้งครับ ทางพุ้นเพิ่นบอกว่าสวนผัก ทางพุ้นเพิ่นบอกว่าสวนผักเจ๊จวงจันทร์ เจ๊จวงจันทร์ อันนี้กินเช้ากินแลงเด้อครับ สินค้าดีกินเช้ากินแลง พี่น้องหาสนจิตสนใจอยากจะได้ บ่เมื่อย กินแล้วนอนหลับพักผ่อนดี โลละ 250 โลละ 250 บาท ตามธรรมดานี่ อันบ่ทันบวกค่าส่งเด้พี่น้อง คันบวกค่าส่งก็สิตกประมาณ 300 บาท 1 โลนะครับ 1 โล กินแล้วบ่เมื่อย เฮ็ดกระชุ่มกระชวย เฮ็ดงานได้หลาย เฮ็ดเวียกได้ดี ต้มใส่กระติกน้ำร้อนครับ เทื่อละสองแท่ง 3 มื้อ 4 มื้อจั่งค่อยเอาออกครับ เป็นสมุนไพรกินแล้วบ่เมื่อย ดื่มแล้วไม่เหนื่อยไม่ล้า หายาก บัดนี้สิพาไปเบิ่งผู้เพิ่นดื่มยากระษัยเส้น ยาสตรี บัดนี้ขาวจุนพูน ดื่มกาแฟ กาแฟคอฟฟี่ฟาร์ม นี่ อ้าว ทักทายพี่น้องเอฟซีสิ ทักทายพี่น้องเอฟซีเด้อ เจ๊กมลรัตน์นะครับ นี่ขยายกล้องนะครับ ขยายกล้อง แล้วก็เลยอยู่จักใหญ่จักหน่อย บัดนี้ยุ่มกล้องเขาจักหน่อย ยุ่มกล้องเขา ยุ่มกล้องเขา บัดนี้ยุ่มกล้องเขา ว่าหนึ่งขยาย ใส ขาว บ่หมอง บ่หม่น กระชุ่มกระชวย นี่คือผลงานการดื่มกาแฟคอฟฟี่ฟาร์ม แล้วก็ที่สำคัญ หลังจากนั้นเพิ่นก็มาดื่มยากระษัยเส้นนำ ยากระษัยเส้นของเจริญเภสัชขวดละ 180 บาท ดื่มไปสองขวดใส ตามธรรมดาคนเฮาผู้เฒ่าผู้โถอยู่บ้านนี่ สิผิวหมองผิวคล้ำ หน้าบ่สดบ่สอบ่ใสเด้
บ่ได้สั่ง
อันนี้เราเกลี้ยงมุ้ยลุย
มันก็บ่ได้สั่งกิน
คันบ่ได้กินของดีๆ หมู่นี้แม่นบ่ได้สร้างเวียกสร้างงาน นั่งอยู่ซื่อก็หมองกะคล้ำ หน้ากำหน้าแหล่ ว่าซั่นต่อไป
บ่ได้สั่งกิน
กินข้าวอิ่มเต็มท้องก็หน้าหมองหน้าคล้ำหน้าแหล่คือเก่า ข้าวให้ ข้าวกินทุกมื้อ เพียงแต่ว่าบ่ให้หิว บ่ให้อยาก บ่ให้ทรมานร่างกาย แต่ว่าคันกินของดีๆ สุขภาพก็ดี กินยาดี สินค้าที่นำเสนอพี่น้องไปนี่ มีประโยชน์ต่อร่างกาย กาแฟคือกัน กาแฟคอฟฟี่ฟาร์มดื่มแล้วควบคุมไขมัน ดูแลไขมัน บ่ให้มีไขมันส่วนเกิน บ่ให้ไขมันตกอยู่ใต้คาง เป็นใด เป็นใดเจ๊
ตกอยู่
ป๊าด สมซาสมลืออีหลีเนาะ
ให้ตก
เนี่ย สวยเด้เนี่ย ว่ามันธรรมดาเด้ ใสปิ๊งเด้เนี่ย เจ๊กมลรัตน์ เจ๊กมลรัตน์
มันบ่ตกใต้คัก
สิ
มันสิ
งาม งามขึ้น งามขึ้น สิบ่ได้ผัวซะติบัดห่านั่น ฮะ สิบ่ได้ผัวซะติล่ะห่านั่น ฮะ อาเจ๊ เจ้าสิบ่ได้ผัวซะติ
ให้ได้อยู่จัก 10
ป๊าด มีน้ำมีนวล
ให้ได้จัก 10 คนสิ
กินยากระใสเส้น กินยาสตรีลงไป ผิวพรรณเต่งตึง บ่ตึงแต่ผิวแต่พรรณบัดนี้ โอ้ย เจ้าที่เฮาก็ตึงตึงคือกัน เจ้าที่ก็ตึงตึงเต็ม เข่งดี เจ้าที่เฮา
ติ
เออ บ่แม่นธรรมดา เออ นี่คือเจ๊กมลรัตน์ หรือน้อง เอิ้นง่ายๆ ก็ฉายาโทรขอเพลงเพิ่นนั่นคือฉายาน้องเต่าหงาย <laughs> นี่เต่าหงายเด้เนี่ยพี่น้องเนี่ย เห็นบ่เนี่ยเต่าหงาย <laughs> เต่าหงาย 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 <laughs> มื้อนี้ว่าสิเข้าชุมแพครับ เข้าชุมแพว่าสิไปธุระซะก่อน ตื่นเช้ามาก็ไปส่งยายสตรีทางบ้านสวนกล้วย ไปส่งแม่เนียง แม่เนียงบ้านสวนกล้วย แม่เนียงบ้านสวนกล้วย กินกาแฟคอฟฟี่ฟาร์ม ผิวพรรณสดใส กินยาสตรีกับผิวพรรณสดใส กำลังสวยวันสวยคืน แม่เนียงบ้านสวนกล้วย ไปส่งลาวมื้อเช้านี่ สิเริ่มสวยคือเจ้าหั่นล่ะ เจ๊กมลรัตน์ แต่พัดกินยานี่มานี่ คิดอยากจะได้ผัวแน่บ่
โอ้ย
ฮะ
บ่
เป็นหยังคือบ่อยากได้
บ่อยากได้ติดละคร้าน
คร้านว่าติ
คร้านซักผ้ามัน คร้านหาให้กิน
คร้านหาให้มันกิน
คร้านหาให้กิน คร้านซักผ้าให้มัน
คร้านซักผ้าให้มันติ <laughs> บ่แม่นมันสิซักผ้าเฮาติ
บ่ คร้านหามันกิน
ห่วย บ่
คร้านหาเงินให้มันใช้
ติ บ่คิดอยากจะยกสองขาไชโยไชโยเทื่อติ
บ่
ฮะ
อิ่มแล้ว เบียร์แล้ว
อิ่มแล้วเบียร์แล้วติ
เอ้ย
เออ
เบียร์แล้ว
โอ้ ยกสองขาก็เบียร์แล้ว
เบียร์แล้ว
เออ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว เซาแล้ว
เซาแล้ว
เซาจากอันซักผ้ามันแล้ว
<laughs>
ซักผ้า ซักผ้ามันกิน เฮ็ดให้มันกินเนี่ยมันอยาก
ติ
คร้านรำคาญ
เออ รำคาญมันติ
จะมานั่งมง
โอ้ รำคาญมัน เบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว
แนวใดก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ติ คันอิ่มแล้วก็บอกพี่น้องเอฟซีซะบัดนี้ สิจบคลิปแล้ว
จบแล้ว
สำหรับคลิปนี้ บายดี บายดี
บายดี บายดี สวัสดีจ้า
อยู่ดีมี
อยู่ดีมี
ยาม
ยามเลี้ยงตับตับ
สวัสดีจ้า
จ้า